บายบายสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีตอนเช้าโอ้ไปคงไม่เช้าแล้วแหละนะครับช่วงสายๆนะครับน้ำมันนี้ผมจะมาสำรวจนี่ครับสำรวจรังผึ้งครับผมนี่ละ <laughs> เราเขาเรียกว่ารังมิ่มนะครับนะไม่ใช่รังแตนโอ้เราไม่ใช่รังแตนหรือรังอะไรทั้งสิ้นนะครับมันเป็นรังมิ่มผมบู๊ต่อผมเลยผมขอขอเสยผมละลอยนะเบยก็อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับนะแต่ผมชัดเจนครับผม <laughs> โอเคผมนะผมจะเดินหารังมิ่มครับพิกัดวัดป่าสุดวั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 ดนี่ครับนะไม่ใช่เขตอภัยทานนะครับอ้อแมนอยู่ดอกตะวันเนาะหาอยู่ให้กินนะครับนะเราค่อยเดี๋ยวสิถือได้ <laughs> โอเคเราจะเดินครับนี่ละดงลับป่าหาอยากหากิน โอ้นี่นะครับรู้สึกสำนักแต่ก่อนเขาบอกจะมาตรงนี้มันจะมีเห็ดปวกเยอะแยะครับแต่ผมกับมาผมก็ไม่พอเขาบาทผมเนี่ยจะเถียดอก แต่วันนี้มาก็จะหาเผื่อมันเจอเขาหาพ่อเห็ดปวกนะครับ เนาะแต่ว่าพอนะขันพ่อไปยางไปเคี้ยเคี้ยเบิ่งไปนั่งมันเยอะหรอกครับก็ยางอย่างนี้ครับเนาะ ผมความสะใจนะผมบอกนั่นแหละครับเป็น ของผมเนาะผมยางไปเห็นฉากลากยางไปนั่งมันคักๆเดี๋ยวผมก็ยางเมียครับไปบอกทุกคนฟังให้คนมาเอานี่ไหมนะ <laughs> ห่างนี่คือนะพุทธสำนักวันนี้จะระดงรับป่าโอ้ยมาดงมาป่ายานอย่างเดียวครับอยากจะถือนางใหม่คมคืนครับผม <laughs> ห่าง โอเคเราจะเดาะครับเรามาสำรวจกันดีกว่านะหมู่ว่าผมมามันก็ได้ไอ้ห้างหนึ่งนะครับเนาะผมก็อ้าเอาไปขายครับให้ไอ้ครูไม้ครับนี่ละอาจารย์หมายเพิ่นโอ้สื่อผมทุนนะครับทั้งจะเป็นนกหนูปูปีกอะไรพวกสื่อบัตรครับผมนี่ละอยู่ที่คำพูดว่าวคำจานะครับนะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ มันต้องได้ทุกอย่างครับผมนี่ละ อืมนั่นน่ะ โอ้กอไผ่กอนี้โอ้ไปเห็นหลอดดีดูวะโอ้มึงเนี่ยมึงเนี่ยมึงเนี่ยโอ้ย เฮ้ยแล้วครับหลอดนี้เพื่อการบันเทิงเท่านั้นครับผมคิดอะไรมากมายเออนั่นว่าตอนสวกตากูลง <laughs> โอ้นี่ครับง่ามไม่สวกตาผมโอ้ยผักเอ้ยนะโอ้โอ้ครับว่าผมจะรีบรู้รีบหนีว่ามันยุงมันเยอะครับนั่นล่ะเขาเรียกว่ายุงชุมจังครับผมเนี่ยโอ้ย ที่พอให้ปวดครับเนาะ มันบ่พอจริงเดียววะ นี่เด็กครับนะเขาว่าเขาดวงดีเป็นรอสารรอสี่กันเสื่องครับผม <laughs> ห่างเอ้ยนี่ครับจังไรวันนี้จิตแจ่มใสครับผมเนี่ยนะอ่าเราจะเดินนี่ครับกอไผ่ต่อไปอุ้ยยังวะ เขาแค่เขาแค่ครับยังวะ เฮ้ยอย่านะครับอย่าคอกแคกคอกแคกอย่างนี้นะครับนะเดี๋ยวช็อกครับผมมาไม่ให้ซุบเสียงผมหยาดอยู่เนาะ นี่ครับเราจะเดินนี่นี่นี่อุปกรณ์ครับนี่ล่ะกอไผ่ใหญ่นี่ครับมูเรียกว่ากอไผ่ใหญ่ครับเนาะ แถววัดป่าจะเยอะครับกอไผ่ใหญ่นี่นะครับเนาะเมื่อกี้คนของไงดิของไงคือผมผู้เดียวไงผู้เดียว <laughs> โอเคเราต้องดูดีๆครับผม เบิ้งคักๆเบิ้งชัดๆนะครับมันเพราะว่า ขันแนวเนี่ยมันดำปื้อปื้อแล้วก็หมอย <laughs> มันดำๆโอ้ขออย่าจังไรนะครับมันนิสัยแล้วมันเป็นสันดานไปแล้วนี่ครับยางมึง ผมยางขี่รถไกลเขาเสียนนะครับผมคุยยางเลี้ยวเบิ้งเห็นดำปื้อปื้อไว้ผมไปใส่หนู เลี้ยวไปดำปื้อปื้ออยู่ครับเนาะโอ้กับหนึ่งมันเล็กครับหนึ่งลังให้คุมหมายครับได้หนึ่งร้อยบาทขาดตัวแต่ไม่ขาดใจกันนี่แหละครับเนาะ เรามันต้องมีรายได้เขาทุกวันครับไม่ได้ทางไหนก็ทางนั้นครับมันได้แล้วจะสิเป็นยังเรื่องของเจ้าเราจะหามาได้ไม่มันบ่บุยบุยบุย อุ้ยนี่ผีเสื้อครับ <laughs> ผีเสื้อนี่ นี่ครับนะ อ่าในความสุขของคุณคุณทำอะไรก็ได้ครับคุณทำงานเหนื่อยมาคุณอยากกินคุณซื้อกินกับผมไหมไอ้พวกไปซื้อกินคือพวกคิดถี่มักม่วนครับผม เรามาตายไปมันก็ไม่ได้กินครับผมเนี่ยเสื้อผมหลวดครับเนาะผู้เจ้าคือตั้งแต่เอาไงนะครับเนาะผู้เจ้าทำงานไม่มีเมื่อยผู้เจ้าอยากกินลาบว่าข่อยว่าว่าข่อยบ่ว่าได้ครับนะผมเป็นความสุขของเจ้านั่นแหละครับอันนี้ผมจะเอาไว้ขายผมไม่ยังบ่ว่าผมไม่ได้แล้วผมหลังแหวนแล้ว <laughs> แต่พยาบาลผมยังเบียงบ่ยันด้วยครับเนาะผมจะว่าพยาบาลไปเป็นเซี่ยวผมครับผมสิไปยันด้วยสุดเหลียว <laughs> แต่ลูกมันก็คือลูกผมครับผมนั่นแหละแค่นี้ครับผมเล่นกับใครไม่เล่นมันเล่นกับเสี่ยวผู้ใหญ่บ้านครับนี่แล้วมันรู้เรื่องแล้วเนาะเฮ้ยบริยานทึกเบ็ดแล้วครับเนาะ ไม่ใช่ครับมันไม่ใช่ลังโนลังนี่หนูว่า เดี๋ยวเราต้องอ่าเวลาขันเวลาบ้านระเบิดนะครับผสมเบิ้งดีๆครับเพราะมันแนวมันดำปื้อปื้อครับเนาะ เราเอาดีๆเมื่อวานแถวแถวแถววัดป่าผมได้ไปหลายฮักหลายห้างเลยครับเกือบเกือบสิบไปเลยนี่ครับผมผมว่าผมได้ไปห้างนึงมาตอนยำพลแรงกันเนาะโอ้มันมันมันคำมันมืดปืดตาเลยนะครับเนาะ ก็อ้าเอาครับผมไม่ตอดผมสักโตเลยนะครับนะที่หัวขาวๆนี่ผึ้งเอาต่อต่อยครับไม่ผึ้งต่อยเด้ เดี๋ยวโอ้ครับแถวนี้มันน่าจะมีครับนะมันจะรบร่อนซ่อนอยู่ในไอ้ที่โดนเหมือนเหมือนนะ บุตรจะเอ๋โอ้ยนะครับโอ้ยนี่มันเห็ดตายเบี่ยงโอ้ยอันนี้กินไม่ได้แต่เท่ครับผมเนี่ยอะไรอย่างงี้ปะพี่ว้าย โอ้ยครับนี่คุณจะรู้นั่นนะวะตัวละเราจะเจองูแล้วมันมันเกี่ยวยังวะ หรือว่างูเขียวกันมันมันน่ะ เว้ยไปติดยานไปติดยานกับมันนอนมันนอนหลับครับนั่นเลย นี่ครับมันเรียกว่างูแหวงกัดตีงูจะตีตีมันตายแล้วจะอย่าหลักครับผมว่าผมยานครับผมขี้ลุกเลยวันนี้วันนี้ผมขี้ลุกเฮ้ย เฮ้ยอันนั้นมันเห็ดปวกนี่วะเห็นว่า งูกับมีงูบัดนี้นั่นงูกับมีบัน คือยังเห็ดปวกนะครับโอ้ยใหญ่กับยานงูตั้งเห็ดเป็นบอกเรื่องเบิ่งเห็ดครับ เป็นบัว ไม่ใช่เห็ดปวกเรียกอะไรมันมีดอกเดียวเธอเลยคนนั้น ตั้งมีงูทำนั่นปะงูนอนเอเลียดทำนั่น โอ้ยขนคิงลุกตั้งจากใดเบิกเบิ่งเห็ดล่ะ เราไปทางใหม่ครับ เห็นงูครับงูงูโอ้ยงูเขียวครับนี่โอ้ยขนคิงลุกครับผมจะไปอยู่เลยเดี๋ยวไปมาหาได้ครับมันคือวันช่วงมันฝนตกมันไหมนะครับนั้น มันสิงูเงี้ยวเขี้ยวขอตะขกตะขาบตะเข็บ ตะกอน <laughs> ตะกายตะกุยกิ๊กเดี๋ยวแล้วจะรีบไปครับไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวครับอันตรายครับเนาะเรามาเวลาไม่ดีกว่านี่ครับไม่แนะนำนะครับอย่างผมนี่ไหมผมไม่ไม่ใช่ไม่ใส่รองเท้าบูทกับตีนดำปื้อๆนี่ไม่แนะนำไม่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างครับผมเนาะมันอันตรายผมแต่ผม เป็นของแท้ผม <laughs> ผมสักกันเหนียวกันพิษมาหมดแล้วไม่ได้กินขดอก ใช่ <laughs> ปะ นี่ครับอ๋อนี่ครับผมจะอ๋อผมจะสำรวจอีกสองกอนะครับนั่นคือสองกอเนาะ ระวังเอาด้วยครับเห็นงูตัวนึงแล้วเป็นยานเป็นยานกันบ่ได้ไปหักคนสะสมหน่อยเด้อ่ามึงมึงจอมมึงจอม กอนี้ก็ไม่มีนะครับเนาะ ผมดูแล้วมันไม่มีครับไม่มีโดเนาะ อืม หายทิศนั้นก็คิดว่าขึ้นแต่เนาะนะผู้ศาสนาเขาเลยต้องเห็นเล่นหำจะคว้างแล้วพอเข้าสัตว์เจดีย์กันเลย <laughs> ภาคตำไตรโอเคเราจะกอตอนนี้เราไปกอที่สองครับผมเออเป็นกอที่สองกอที่สามที่สี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับนะกอเดียวผมไม่ถึงครับผมต้องหลายๆกอ <laughs> คือนะครับ หลายๆดอก <laughs> โอ้ยเห็นยังวะ นี่ก็เห็นเหมือนกันนะครับนี่กินไม่ได้แต่เท่ครับมันเห็นอะไรไม่รู้นี่ คือยังเห็นคือยังเห็ดเผิงครับนี่โอ้แต่ว่าระวังระวังครับเมื่อกี้งูเขียวงูเขียวตัวนึงนอนยังว่างูตัวนี้มันไม่ดีครับนะตื่นสายไม่ขี้เศร้ากับนอนโคตรละงองเลย ก็เรียกว่างูขี้เศร้าครับผมเนาะ ผมเห็นแต่งูแมวเศร้าเสร็จแล้วนี่เห็นงูขี้เศร้าปะนะ โอเคเราจะได้ นี่ครับเราจะผ่านอุ่มไม้ก็เรียกว่าอุ่มนะบ้านผมเอิ้นอุ่มเนาะ นี่ครับกอข่อยกอข่อยเนี่ยมันไม่ใช่กอเจ้านะครับแต่มันเป็นกอข่อยครับผม เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งมีบนอ ธรรมดาได้อุ้มอุ้มไม่สิบสมีนะครับนะเอาง่ายๆรังผึ้งนี่ครับเนาะใครซับบอกซับบอกมันแนะนำสักอ่ะเขาเรียกว่าบอกสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับเนาะคนรู้ก็ไม่เป็นไรครับเนาะก็รู้ก็รู้ไปจิ้งโดดเจ้าครับนะ รังผึ้งมันจะอยู่แถวๆบริเวณไอ้นั่นนะคือว่าหนองน้ำนะครับมันจะกินน้ำกันพ้นนี่ละ สังเกตง่ายๆก็เดินครับเดินเลาะดงเลาะป่าหาอุ่มที่มีหนองน้ำมันจะมีนั่นแหละครับเขาเรียกว่ารังมิ่มนั่นแหละครับดำปื้อปื้อของผู้สมหน่อยล่ะ <laughs> นี่ครับเนาะโอ้ยเนาะก่อนนี้ผมเอาเมื่อวานนี่ ไม่โดนครับไม่โดนเลยแต่ไม่เป็นไรมันจะเสียบครับถ้าชาปากเลยเขาจะมาลักยามผมอีกลักยามผมว่าเด็กลักของกงผมเตะจักบาทเริ่มพ่อนานครับเนี่ย ขอยัดตั้งก่อนครับเนาะ โอ้ย นี่ บื้อระวังหำเดือบจอบเบิ่งหำไปด้วยผู้สาวสุดหน่อยมันไม่ได้หน่อยบางอย่างนี้จะตกใจเสดือดเสดือไปเลยครับพ่อเลย โอเคเราจะเสียบแล้วครับเนาะ เหยื่อเขาอืมเหยื่อเขาพวกแต่มันมากวนนะมันมันมันเขา ไม่เป็นไรครับเราลองใหม่ครับลองผิดลองถูกกันเนาะนี่เขาเรียกว่าสี่ทางรู้พันนักปราชญ์หนึ่งรู้พังกับนักภาษาผู้ชายหน้าตาหล่อๆดื้อเหมือนมาริโอเมาค้างคนจะพลาดไม่ได้ครับนี่ละ โอ้เนาะห่างเลยเดี๋ยวนะครับรอก่อนนะผู้ชมหน่อย เดี๋ยวผมจะทำภารกิจนี่ครับนะหาของไปขายแล้วนำไปซื้อของมาแก้ครับผมนี่ละเออเดี๋ยวผมถอดดีครับ เหยื่อนี่ไม่ไหวอุ้ย ต้องว่าแถวนี้มีแต่จอมโจรนะครับจอมโจรแหล่ไม่สาบปีกไม่ครับเท่านี้เนาะโอ้ผมยันแมนอยู่เลยผมว่านี่ ผมเสียไปหลายคนแล้วครับเนาะ เห็นหน้าซื่อๆใสๆอย่างนี้เลยมันไปหยิกบอกครับผมเนาะ <coughs> นี่ครับน้องมันคุณใส่เบ็ดกบว่าที่มาที่ไปน้ำใส่เบ็ดกบเป๊ะบดเอาโอ้ยไปแถวกบผมยุบมงเบ็ดผมแม่โอ้ผมบอกเบิดคำสิเว้าคนนี้เรียกว่าเบิดคำสิเว้า นี่ครับ <coughs> นี่ครับหน้าซื่อๆใสๆอย่างนั้นระวังครับระวังครับแต่นี่ผมก็จะระวังนะบ่ได้ยินบ่ได้ยินก็ได้ยินรวด ถ้าเอาผมผมก็ ก็เขาเอาตัวเนาะอันสุดท้ายครับอันที่สามเดือนสุดท้ายครับโอ้ยเนาะ ภาคต่ำไตเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเจอแช่งออก YouTube ครับผม ผมแช่งออก YouTube มานั่นด้วยไปถึงว่าครับผมไม่นานแป๊บเดียวเข้ามาดู สองพัน คนครับผมนั่นละเขาเรียกว่าแช่งออกแช่งใส่ซองมันแช่งแช่งใส่ใส่ช่องครับผมเนาะ โอเคเราพอแล้วเราวนคุณตกโอ้ย งูก็เห็นงูก็มีงูบอกโอ้ย ไม่ไหวไม่ไหวแล้วไม่ไหวจะทนแล้วครับมันเดินดีกว่าไปพวกนี้ เออนี่ครับนี่ โอ้ยบรรยากาศมีตะยานตัว ดูน่าจะพึงกลัวมาเลยอุ้ยน่าอย่างวะ นี่ครับนอนนี่ครับบริเวณวัดป่าสุดสวรรค์นี่ครับนี่แวะไปผ่านมานะครับนี่ละถวายสังฆทานสังฆทานได้ครับอาจารย์วัดป่าที่นี่ครับเนาะตะหลงพี่น้ำมึนครับ <laughs> รักนะหยอกหยอกครับผมนะโอเคผมเราจะไปครับผมอุ้ยเนี่ยฝนจะตกแล้วรีบไปครับผม โอ้ย โอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวจะทนแล้วครับเนี่ยฝนจะตกป้องกันไปนี่ เขาเรียกว่าวิ่งสู้ฟัดครับ ยี่ยี่สารภาพกู โอ้นะครับเอาวันนี้มาซ่อมก็ไม่ซ่อมไม่ได้ครับของคนซ่อมเขาไม่อยู่ครับ แม่งจังบ่ของครับเนี่ย นี่เขาเรียกว่าเปิดอาลานนะครับเนี่ย เบิร์ดผู้เบาแหละตักโอ้ แม่งอะโอ้ โอเคเราสแม่ง นี่ครับฝนก็จะตกฟ้าก็จะร้องครับเนาะ นี่เรียกว่าเปิดอาลานครับเก็บของเขาอยากเก็บของกันเนาะ หามือเอ้ยหน่อยแล้วกับเมื่อคืนแค่ตะลินทำเจ้าของเขา โอเคนะเราจะไปถึงยาวถึงบ้านครับเนาะ โอ้ย ทั้งมวนทั้งเมื่อยครับผมวันนี้เรามาเอาเมื่อยครับไม่ได้เรามาเอาม่วน ไป โอ้ยเป็นตัวอย่างนะ โอเคนะครับเรียกว่าการเสาครับโอ้เสาคือมันมันมีแห้งเขาสร้างกันนะครับเสามันมีแห้ง โอเคเราจะไปอ่านลานครับผม โอ้ ระซ้ายมองขวาเล็กเลี้ยวขวาผ่านตลาดผมไปตลอด อาลาเขา โอ้นี่ก็ต้องคิดตมครับผมไม่ได้เป็นนายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพนันเมื่อไหร่ละมึงแถวนี้ผมเคยบนกิจนะครับเนี่ย โอ้ยไป โอ้ โอ้ อันนี้ครับน้องผมก็จะตกมาโอ้ยมาเลย ยอมจำนนและท้องหยุดสนยาโอ้อย่างนี้เราบอกกันนะครับ เมื่อมาพบนางสาวในจ้างเอ้ยนะครับเห็นปะ นี่ครับโอ้นี่คือบรรยากาศเราแรงตกครับเข้าป่าเนาะวันนี้เนาะ โอ้ โอ้ยนี่เขาเรียกว่าแหละ ต่างแล้วนะ โอ้ โอ้ย เขาเรียกว่าเร็วฟ้าผ่าครับแล้ว โอ้ยเด็กก็ไม่ดีนะเร็วฟ้าผ่าเขาเลยนะ เขาหักโอ้ โอ้ย โอ้เมื่อกี้เกือบชนกันนายเขียวก็ดีดีที่ผมเป็นนักแข่งครับมันเลยไม่เป็นไรครับผม โอ้ยคนที่หลุนะครับโอเค เดี๋ยวเราจะไปเรื่อยๆนะครับเราถึงบ้านแล้ว เกียร์ไม่เก่งนี่เราปอมผมหันเนาะโอ้ย ดูครับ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  นี่เราต่อท้ายตัวคู่เหรียญกับอาจารย์เหรียญนำนำกันกันกัน โอ้ยฝ่าไหม แต่บรรยากาศว่ามันก็เริ่มตกครับโอ้เป็นสิ่งอย่างเลย นะครับไปก่อนนะครับ อ๋อครับคู่เหรียญครับคู่เหรียญครับนี่อาจารย์เหรียญนะครับเนาะ โอเคครับเราจะเปิดอัลลาดด้วยกันครับเนาะพุทธตกพอกันบัดนี้ เลี้ยวซ้ายผ่านตลาดครับผมเวลาเปิดอัลลาดคุณจันทร์ยังมือคุณคุณคุณจันทร์ โอเคเราจะเปิดอัลลาดถึงบ้านครับเนาะ ไอ้ โอ้ยอย่าไปส้นกันหวันไหม บักบองโค้งไปบักเขียวกันมาครับเนี่ย โอ้ ครับแลซ้ายมองขวาไม่มีรถไปเขาเปิดอาลาดครับผม โอเคผมถึงรีสอร์ทลีเฮียโดยสวัสดิรูปครับผมโอ้ยอย่าไปส้นกันกันเนาะมันเกิดตกกระพองกันป้ามันปิดแล้วโอ้ โอ้นี่ครับเนาะโอ้ย โอ้ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวได้ผู้ชายสักหน่อยโอ้ นี่ครับผมนี่คือรีเหียไม่ใช่รีสอร์ทมันก็มีเนาะเป็นเดี๋ยวจะว่า นี่ครับที่เก่าที่เดิมครับขอหน้าตั้งแล้วครับเพื่อได้อยากแก้ <laughs> โอ้ไม่อยากกินของนะนี่ครับเนาะ โอเคเปิดครับผมเปิดเรียกว่าเปิดอาลาดครับนี่แหละ โอ้ไปซ่อมรถกับเอ้านั่นนั่น นี่เขาเรียกว่าตกธรรมะครับผมโอ้ โอเคครับผมเนาะรถกระจกวางกันในพ่อครับพี่หน้าตั้งครับผมนี่ละ ว้าว นี่ผมเนาะโอ้ยตกใจอย่างแรงครับมันอย่าไปซ้อนกันนะครับเนาะกันไปซ้อนกันกันอยู่โอ้ยเป็นข้าวผมดังอีกแล้วกลายเป็นคนดังในพริบตาแล้วผมเนาะนี่ผม นี่ครับผมโอ้ย ไม่อยากบอกยังมากไหมครับจะสีเสียบก็ครับ <laughs> โอเคครับผมถึงบ้านโดยสวัสดีรูปครับเนาะ อันนี้ไปส่องกับไม่ได้ส่องผม แย่จังเหลืออะไรโอ้จังเลยครับผม ทางประยุมันเข้าป่ากันครับ <laughs> ผู้ผัวไปกันสินมันไปโดนโดนยุบนะผมอยากป่ากันเลยครับ <laughs> ลูกสาวไปยี่แขกครับผม <laughs> โอเคครับผมสวัสดีพี่จับหัวครับผม